สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในงานเกี่ยวกับแอร์นะครับ ก็คือแอร์บ้านกับแอร์รถยนต์นะครับ ถ้าเราคิดจะทำแอร์ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือในการตรวจเช็คแอร์บ้านนะครับ แล้วก็แอร์รถยนต์นะครับ เราก็จำเป็นต้องมีอุปกรณ์เกี่ยวกับแอร์เหล่านี้นะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ก็คือลำดับแรกอันนี้ที่ผมถืออยู่นี่ก็เป็นเกจ manifold ของรถยนต์นะครับ ก็คือถ้าเป็นน้ำยา อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่ใช้ ในการชาร์จน้ำยาแอร์รถยนต์นะครับ หรือวัดแรงดันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง high นะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเป็น อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ เนี่ย ก็จะเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบ Quick Capping อย่างเงี้ยนะครับ คือถกตัวนี้เข้าแล้วเราก็เสียบเข้าหัวตรงเนี้ยนะครับ กดลงไปแล้วก็ปล่อยนะครับ วิธีใช้นะครับ หลังจากใช้เสร็จ เวลาเราเก็บเราก็จะมาเก็บไว้ที่ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางฝั่งด้าน low นะครับ สีน้ำเงินก็จะเป็นสายสีน้ำเงินนะครับ ฝั่งทางด้าน low นะครับ นะครับปลดมาอย่างนี้ เวลาเราใช้งานเราก็ถก Quick Capping ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปแล้วก็ปล่อย นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ นี่นะครับ อันนี้ผมก็มาใส่เพิ่มเติมเอาเองนะครับ ตรงบอลวาล์วปิดเปิดน้ำยาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว release นะครับ เวลาเราเริ่มใช้งานเราก็ปลดตรงนี้ออกมานะครับ เวลาเราใส่สายสีเหลืองออกมา เราก็ release น้ำยาออกจากตรงนี้ไล่อากาศออกนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครถนัดไม่ถนัดตรงนี้ก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ คลายตรงนี้นะครับ นิดนึงแล้วก็ไล่อากาศจากในสายออกมานะครับ แล้วก็ปิดเข้าไป การใช้งานง่ายนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไร เส้นทางฝั่งสีแดงเนี่ยก็จะเป็นการวัดทางด้าน High Pressure ของน้ำยานะครับ ส่วนเส้นสีเหลืองก็จะเป็นทางด้านชาร์จน้ำยานะครับ ก็คือปลายสายจะต่อเข้าที่ถังน้ำยา ส่วนสีน้ำเงินนี้ก็เข้าทางด้าน low เข้าทางด้านท่อ low pressure นะครับ ก็เป็นสายสีน้ำเงินนะครับ คราวนี้เรามาดูตรงเกจนะครับ เกจน้ำยานี่บ่งบอกอะไรไว้บ้างนะครับ ก็ตั้งแต่วงในเนี่ยจะเป็น อาร์ สิบสอง นะครับ อ่า แล้วก็ถัดออกมาก็จะเป็น อาร์ ยี่สิบสอง แล้วก็ถัดออกมาเป็นวงนอกก็เป็น อาร์ สี่ศูนย์สี่ เอ แล้วก็ อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ แล้วส่วนหน่วยวัดแรงดันก็จะมีทั้ง พี เอส ไอ แล้วก็มีทั้งกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ แล้วส่วนทางด้าน vacuum นะครับ ก็จะก็จะเป็น สามสิบ นิ้วประหลอดนะครับ แล้วก็เป็น เจ็ดสิบหก เซนติเมตรประหลอดนะครับ ก็เราดูทางด้าน vacuum ถ้าเข็มตีมาทางด้านในสุดนะครับ อันนี้ใช้ในตอนเวลาเราจะ vacuum ระบบนะครับ หน้าปัดของเกจเนี่ยนะครับ บอกอะไรมั่งนะครับ ก็จะมีบอกแรงดันกับอุณหภูมิน้ำยาแอร์นะครับถ้าเราดูตรง อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นวงสีน้ำเงินทางด้านนอกนี่นะครับเนี่ยนะครับลบสามสิบลบยี่สิบลบสิบแล้วก็ศูนย์นะครับ เนี่ยก็ไล่ขึ้นมาอันนี้เป็นวงนอกตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าเราใช้น้ำยา อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับคร่าวๆนะครับจริงๆเกจเนี่ยมันก็ดูลำบากนะครับเนื่องจากว่าสเกลความถี่เนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงนะครับต้องสายตาดีจริงๆนะครับคราวนี้เรามาดูถ้าเราชาร์จน้ำยา อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับสิ่งที่เราต้องดูก็คือวงนี้นะครับ เนี่ยนะครับวงนอกตรงนี้นะครับที่เนี่ยตรงเนี้ยนะครับที่เป็นสิบ เนี่ยนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบนะครับสมมติแล้วก็อุณหภูมิเราจะดูที่ตรงนี้นะครับของ อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ ก็คือที่ตรงนี้ นะครับก็คือวงนอกตรงนี้นะครับที่เป็นลบสิบแล้วก็ศูนย์แล้วก็สิบนะครับตรงนี้นะครับ ก็วิธีการดูสมมุติว่าเราชาร์จน้ำยาไปอยู่ที่สามสิบ นะครับ หน่วยก็จะเป็น พี เอส ไอ นะครับสามสิบ พี เอส ไอ นะครับ ตรงนี้สามสิบ พี เอส ไอ ยี่สิบ สามสิบ เนี่ยนะครับ สมมุติว่าเราชาร์จเติมน้ำยาไปอยู่ที่สามสิบ พี เอส ไอ นะครับก็คือหน่วยตรงนี้นะครับ พี เอส ไอ เนี่ยนะครับปอนด์ square inch ตัวเนี้ยนะครับ อุณหภูมิของน้ำยาเนี่ยเราจะอ่านได้อยู่ที่ถ้าดูตาม ตามเกจในนี้นะครับอุณหภูมิของน้ำยาเราก็จะอ่านได้อยู่ที่ ประมาณหนึ่งองศานะครับตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยนะครับตรงเนี้ยหนึ่งองศาถ้าเข็มเกจชี้ตรงเนี้ยนะครับ อันนี้กล้องอาจจะต่างกันนิดนึงนะ เนี่ยนะครับวิ่งมาตรงนี้ประมาณหนึ่งองศานะครับโอเคหนึ่งองศานี้ดูยากไปนิดอะผมเอาประมาณสักสมมุติว่าเราชาร์จน้ำยามาอยู่ที่สามสิบหก พี เอส ไอ ก็คือ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่นะครับสามสิบหก ตรงนี้นะครับอุณหภูมิของน้ำยาถ้าเราจะอ่านเนี่ยสามสิบหกจากที่ผมดูตรงนี้ ก็จะอยู่ที่สอง สี่ หกประมาณห้าองศานะครับถ้าผมอ่านจากจากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จากที่อ่านได้นะครับคร่าวๆเราจะอ่านอุณหภูมิของน้ำยาได้อยู่ที่ประมาณห้าองศานะครับตรงนี้ก็คือค่อนข้างดูยากนะครับคือคือเขาทำมาไว้ก็ดีอยู่แล้วนะครับบางทีเราก็ไม่ได้ดูนะครับเราแค่ดูว่าชาร์จน้ำยาไปที่เท่าไหร่นะครับก็คือสามสิบ สามสิบหก สามสิบสองอะไรประมาณเนี้ยนะครับของหนึ่งของน้ำยา อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ ถ้าเราอยากอ่านอุณหภูมิเราก็จะอ่านได้นะครับโดยอ่านที่วงนอกตรงนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูทางเกจทางด้านฝั่ง High Pressure นะครับ ถ้าเป็น อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ เนี่ยนะครับ เราก็ดูมาสมมุติว่าเราอ่านได้อยู่ที่สองร้อยสี่สิบไม่เกินสองร้อยห้าสิบนะครับ ก็คือเราจะอ่านได้อยู่ที่สมมุติสองร้อยสี่สิบเนี่ยก็คือ สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้นะครับ อุณหภูมิของน้ำยานะครับ ทางด้านฝั่ง High นะครับ เราดูวงสีเขียวนะครับ ถ้า สองร้อยสี่สิบ เนี่ย เราจะอ่านได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ นะครับ ถ้าถ้าเป็นทางฝั่งด้าน High อุณหภูมิสูงนะครับ อาจจะดูยากนิดนึง อันนี้ก็คือเกจทางด้านฝั่ง High นะครับ ก็คือ Manifold Gauge เนี่ย ทางฝั่ง Low Pressure นะครับ ก็จะบอกแรงดันกับอุณหภูมิของน้ำยานะครับ ส่วนฝั่ง High เนี่ยก็จะบอกแรงดันและอุณหภูมิสูงของน้ำยานะครับ ส่วนการเลือกใช้นะครับ เราก็จะดูที่ ที่ดูแล้วง่ายที่สุดนะครับ ก็คือวงนอกนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราเอาเกจอันนั้นมาใช้กับอะไร มาใช้กับน้ำยาตัวไหนนะครับ แต่แต่โดยรวมก็อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าสเกลมันค่อนข้างละเอียดนะครับ แต่คราวนี้มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ดูที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดดูยากนะครับ ขีด ตัวสเกลขีดเนี่ยมันเล็กมากนะครับ ถ้าเราอยากดูเนี่ยมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือก็คือการดูจากแอปพลิเคชันนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ Refrigerant Tool ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ไปดาวน์โหลดจาก Play Store มานะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เราก็สามารถดูจากตรงนี้ได้นะครับ ก็คือถ้าเราดูสเกลตรงนี้ยากแล้วอยากรู้อุณหภูมินะครับ สมมุติว่าเป็น อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับ เราก็มาเลือกที่ตรงนี้นะครับ เลือกตัวน้ำยานะครับ แล้วเราก็มาที่ สไลด์หาตัว หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ โอ้ย นี่นะครับ พอเราได้พอเราเลือกตรงนี้เป็นน้ำยา อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับ คราวนี้เราก็มา ป้อนค่าตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเราชาร์จน้ำยาไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะครับ เนี่ยนะครับ อุณหภูมิเมื่อกี้ผมอ่านได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง องศานะครับ ก็คือดูตามสเกลของเขาซึ่งอาจจะมองลำบากนะครับ อันนี้จะอ่านได้ หนึ่งจุดสี่สอง องศานะครับ ก็คือแรงดันที่ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับ อันนี้หน่วยเป็น พี เอส ไอ เกจนะครับ เราก็เลือกหน่วยได้นะครับ แต่นี้เป็น พี เอส ไอ นะครับ ก็สมมุติว่าเราชาร์จน้ำยาอยู่ที่ สามสิบ พี เอส ไอ เนี่ย เราก็จะอ่านอุณหภูมิได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง องศานะครับ อุณหภูมิของน้ำยานะครับ แล้วก็ถ้าเราป้อนแรงดันนะครับ ที่สมมุติว่าเราชาร์จอยู่ที่ สามสิบสี่ นะครับ เราก็ สามสิบสี่ เนี่ยนะครับ เราก็จะอ่านอุณหภูมิได้เมื่อกี้ผมอ่านอยู่ได้ สี่ องศานะครับ ตามสเกลหน้าปัดนะครับ ในนี้ก็จะอ่านได้อยู่ที่ สามจุดแปดสี่ นะครับ ซึ่งอันนี้จะละเอียดกว่านะครับ ถ้าเป็น สองร้อยสี่สิบ นะครับ พี เอส ไอ นะครับ ฝั่ง High นะครับ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้าเป็นฝั่ง high เนี่ย เมื่อกี้ผมอ่านได้อยู่ที่ หกสิบ อุณหภูมิสูงอยู่ที่ หกสิบ องศานะครับ ในนี้ก็จะคำนวณออกมาเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปดสี่ องศานะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนหน่วยที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นหน่วยบาร์ หน่วย พี เอส ไอ หน่วยปาสคาล หน่วยกิโลปาสคาล เมกะปาสคาลนะครับ เอ ที เอ็ม นะครับ ความดันบรรยากาศนะครับ ก็คือ สิบสี่จุดเจ็ด พี เอส ไอ นะครับ เนี่ยเราเลือกหน่วยได้ทั้งหมดนะครับ แรงดันของน้ำยา อาร์ สามสิบสอง ปกติ ขณะทำงานเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้ผมก็จะป้อนเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็น น้ำยา อาร์ สามสิบสอง แอร์บ้านนะครับ ขณะทำงานเนี่ยแรงดันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อุณหภูมิของน้ำยาก็จะอยู่ที่ สิบสองจุดแปดเจ็ด องศา ซี นะครับ อันนี้เรามาดูเล้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จะอยู่ช่วงนี้นะครับ อุณหภูมิของน้ำยา อาร์ สามสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นิดๆนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ พี เอส ไอ อุณหภูมิจะอยู่ที่ สิบจุดแปดหก องศา ซี นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกจแมนิโฟลนะครับสำหรับชาร์จน้ำยาแอร์บ้านหรือวัดแรงดัน ตรวจสอบแรงดันนะครับ ฝั่งสีแดงตรงนี้จะต้องเป็น high เป็นฝั่ง high นะครับ ฝั่งสีน้ำเงินต้องเป็น low เดิมอยู่อย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าแอร์บ้านเนี่ยเราไม่ได้ใช้ฝั่ง high นะครับ พอดีที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันมีทั้ง อาร์ ยี่สิบสอง แล้วก็ อาร์ สามสิบสอง แล้วก็ถ้าเป็นรถยนต์ก็ อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ แล้วเนื่องจากว่าเกจแมนิโฟลแอร์บ้านเนี่ยฝั่ง high เราไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็เลยถอดออก เพราะผมไม่อยากซื้อสองตัวนะครับ ก็ถอดออกแล้วเอาเวลาผมใช้ทางฝั่ง อาร์ ยี่สิบสอง ผมก็จะใช้ฝั่งนี้นะครับ ก็คือผมก็จะปิดฝั่งนี้ไว้นะครับ ก็จะดูเกจเฉพาะตัวนี้ ก็ปิดตัวนี้ดูดูเฉพาะเกจตัวนี้ที่เป็น อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ เพราะว่าน้ำยาคนละตัวนะครับ อันนี้ฝั่งนี้ผมเข้าใจของผมเองก็คือจะเป็น อาร์ ยี่สิบสอง ฝั่งนี้จะเป็น อาร์ สามสิบสอง นะครับ ก็คือผมมีทั้ง อาร์ ยี่สิบสอง ทั้ง อาร์ สามสิบสอง ที่ใช้แอร์อยู่นะครับ ก็ถ้าใช้ฝั่งนี้ผมก็จะปิดฝั่งนี้ไว้นะครับ ก็จะใช้ฝั่งนี้แทนนะครับ ก็คือเข้าใจด้วยตัวเองนะครับ ไม่นั้นต้องมาซื้อเกจแมนิโฟลสองตัวนะครับ ผมก็ซื้อแค่ตัวเดียว แอร์บ้านที่เป็น อาร์ ยี่สิบสอง อ่ะ ปัจจุบันนี้ก็ไม่น่ามีแล้วนะครับ แต่พอดีของผมเป็นของเก่าอยู่ยังต้องใช้อยู่นะครับ ก็เลยถอดออกไป อันนี้ผมใช้ของผมเองนะครับ ก็เป็นความสะดวกของผมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อาร์ สามสิบสอง อันนี้ก็จะเป็นแมนิโฟลเกจสำหรับเติมน้ำยาแอร์บ้านนะครับ แล้วก็วัดตรวจสอบแรงดันน้ำยานะครับ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องแอร์นะครับ ถ้าเราติดตั้งเองเนี่ยเราก็จำเป็นต้องมีตัวนี้นะครับ คือแคมบานท่อแอร์ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็ซื้อแบบที่ราคาไม่แพงมากนักมาใช้นะครับ อันนี้ก็ขนาด สามทับแปด แนะนำตัวเล็กๆนะครับ ตัวเล็กๆจะใช้งานถนัดนะครับ แล้วก็ตัดได้คล่องนะครับ ก็ก็ใช้ได้นะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดตอกสำหรับ บานขนาดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อไว้เชื่อมต่อก็ไว้ตี นะครับ ก็มีขนาดตั้งแต่หนึ่ง สี่ สามทับแปด ห้าทับสิบหก แล้วก็ครึ่งนิ้วแล้วก็ห้าทับแปด เนี่ยนะครับไว้ตอกขยายนะครับ ต่อท่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น service valve นะครับ ขนาดท่อ สามทับแปด นะครับ ก็คือเป็นท่อโลทางด้านชาร์จน้ำยานะครับ อันนี้ก็เป็น อาร์ สามสิบสอง นะครับ ขนาดที่ใช้กับสาย อาร์ สามสิบสอง นะครับ ถ้าเราเอาสายมาต่อที่ตรงนี้เลยนะครับ มันก็ได้นะครับ แต่อันนี้ถ้าเราชำนาญแล้วเนี่ย ถ้าเราชำนาญแล้วหรือช่างที่ชำนาญที่เขาชำนาญโดยอาชีพแล้วเนี่ยเขาก็บางทีเขาก็ไม่ใช้ safety valve นะครับ แต่เนื่องจากว่าผมไม่ได้เป็นช่างอาชีพนะครับ ผมก็ เพื่อความปลอดภัยผมก็ใช้นะครับ ก็คือว่าผมจะไม่ต่อเข้าตรงนี้โดยตรงนะครับ เพราะขณะที่เราใส่ตรงนี้โดยตรงเวลาออกมาเนี่ยน้ำยาอาจจะโดนมือโดนอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ชำนาญเนี่ยเราก็ใช้ตัว safety valve ตัวนี้นะครับ อันนี้อันนี้เป็น safety valve อาร์ สามสิบสอง กับ safety valve อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง นี่สังเกตเกลียวจะเล็กนะครับ อาร์ สามสิบสอง เกลียวจะใหญ่นะครับ ก็ เวลาเราจะ ตรวจสอบน้ำยาหรือชาร์จน้ำยานะครับ เราก็จะใช้ตัว safety valve ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นสำหรับใช้กับ อาร์ สามสิบสอง นะครับ เกลียวก็จะใส่กันอย่างนี้นะครับ เราก็จะใช้งานอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเอาสายมาเข้าที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบน้ำยาด้วยตัวเองหรือชาร์จน้ำยานะครับตำแหน่งปกตินะครับเราต้องคลายตัวนี้ออกมาจนสุดนะครับหลังจากนั้นถ้าเราประกอบตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยๆหมุนตรงนี้เข้าไปนะครับหมุนเข็มเข้าไปก็จะไปดันตัวหัวสอนนะครับเพื่อให้เปิดนะครับเราก็หมุนเข้าไปพอเปิดได้เนี่ยก็น้ำยาจะค่อยๆเข้าไปนะครับเพื่อความมันก็จะปลอดภัยนะครับ นี่นะครับเราก็คลายมาจนสุดก่อนนะครับพอพอเราจะเอาออกนะครับเราก็คลายออกมาจนสุดนะครับเพื่อที่ไม่ให้เข็มเนี่ยไปดันไปดันหัวสอนไว้นะครับหัวสอนก็จะถูกมาปิดไว้นะครับเราก็ปลดสายออกนะครับ จากนั้นเราก็ปลดตัว safety valve ออกนะครับ เนี่ยนะครับหัวสอนก็จะถูกดันไว้ไอ้ที่เราหมุนไปเนี่ยก็คือเข็มมันเนี่ยนะครับ ก็คือเข็มที่เห็นนะครับจะไปกดตัว หัวสอนตรงนี้เพื่อให้เปิดวาล์วนะครับ อันนี้ก็มีไว้ใช้เพื่อความปลอดภัยนะครับอันนี้ก็มีทั้ง อาร์ ยี่สิบสอง และ สามสิบสอง แต่ถ้าคนที่ชำนาญแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อมาใช้ก็ได้นะครับถ้าชำนาญถ้าถ้าเราคิดว่าเราชำนาญแล้วนะครับเราก็ต่อแบบตรงเลยก็ได้นะครับอย่างเงี้ยนะครับเข้าไปตรงแล้วก็หมุนออกเร็วๆมันก็จะมีน้ำยาออกมาบ้างนะครับแต่อย่าให้โดนมือแล้วกันนะครับเราก็ปลดออกมาเร็วๆนะครับ อันนี้ก็คือการใช้ safety valve นะครับ ตรงนี้ จะเป็นใช้กับ อาร์ สามสิบสอง นะครับเกลียวฝั่งนี้ส่วนฝั่งนี้จะเป็นใช้กับสาย อาร์ ยี่สิบสอง นะครับถ้าเราไม่มีนะครับถ้าสมมุติว่าสายเราเราเป็นสาย อาร์ ยี่สิบสอง นะครับแต่เรามาขันเข้าตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราก็มีข้อต่อสำหรับไว้ลดนะครับตรง service valve ที่เป็น อาร์ สามสิบสอง เนี่ยนะครับก็คือเราสามารถลดตรงนี้ได้นะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ service valve ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นของเทียบเคียงนะครับคือคือใช้ได้นะครับแต่ว่าของเทียบเคียงอาจจะต่างกับของแท้ยังไงก็คือว่าถ้าของเทียบเคียงเนี่ยวาล์วอ่ะจะใช้ได้ วาล์วที่ปิดตรงเนี้ยนะครับ ก็คือจะบล็อกได้เฉพาะแนวแกนทางนี้นะครับระหว่าง ท่อน้ำยานะครับมาทางนี้คือแนวแกนนี้นะครับจะบล็อกได้แต่แนวแกนนี้จะบล็อกไม่ได้นะครับบล็อกที่จะเราจะเปลี่ยนหัวสอนหรืออะไรเนี่ยนะครับถ้าถ้าเกิดมีการเปลี่ยน service valve แล้วใช้ของเทียบเคียงนะครับ เราก็ต้องจำให้ได้นะครับว่าเราไม่สามารถถอดหัวสอนออกมาได้นะครับเพราะว่าน้ำยาจะไหลผ่านออกมาจากทางนี้เลยนะครับเพราะมันถ้าเป็นของแท้เนี่ยมันจะผ่านมาไม่ได้นะครับของแบบที่ติดมากับเครื่องนะครับหรือไม่นั้นเราก็ไปซื้อที่ศูนย์มานะครับมันจะบล็อกได้สองแกนก็คือแกนนี้กับแกนนี้นะครับจะบล็อกได้ถ้าเป็นของแท้นะครับถ้าของเทียบเคียงเนี่ยจะบล็อกได้ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้จะบล็อกไม่ได้นะครับถ้าเป็นของแท้ที่ติดมากับเครื่องนะครับ ก็เวลาเราถอดเปลี่ยนหัวสอนเนี่ยครับสมมุติว่าหัวสอนเรารั่วซีลยางบวมหรือปิดไม่อยู่แล้วนะครับเราก็สามารถถอดออกมาได้เลยนะครับโดยการบล็อกน้ำยาตรงนี้ โดยการอ่า บล็อกวาล์วตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะถอดออกมาได้เลยในกรณีที่ service valve อันนั้นเป็นของแท้นะครับหรือเป็นแบบที่ติดมากับเครื่องนะครับจะทำได้ นะครับแบบนี้จะทำไม่ได้นะครับน้ำยาจะพุ่งออกมานะครับมันจะปิดได้ในแนวนี้เท่านั้นนะครับแนวตามท่อเนี่ยนะครับ การเปลี่ยนหัวสอนนะก็เปลี่ยนได้หลายวิธีนะครับก็โดยการปั๊มดาวนะครับแล้วก็ปิดเบรกเกอร์แล้วก็ถึงถอดหัวสอนออกมานะครับอันนี้ก็คือวิธีหนึ่งนะครับและอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเครื่องไม่ต้องเปิดนะครับแต่เราจะต้องขันวาล์วตรงนี้นะครับเข้าไปจนสุดเพื่อปิดแกนนี้กับแกนนี้แล้วก็ถอดหัวสอนออกมาแค่นั้นเองนะครับก็คือถอดหัวสอนออกมาได้เลยนะครับแล้วเราก็เปลี่ยน นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนอันใหม่ใส่เข้าไปอันนี้ก็คือวิธี ที่ที่ง่ายแล้วก็สะดวกเหมือนกันนะครับ ส่วนแบบนี้คือถ้าเปลี่ยนแบบนี้ก็คือต้องเปลี่ยนในขณะที่เครื่องทำงานนะครับจะดีสุดก็คือเราจะต้องมีตัวนี้นะครับอันนี้ผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับในการเปลี่ยนหัวสอนขณะที่แอร์กำลังทำงานนะครับอันนี้ก็มีในคลิปแล้วนะครับวิธีการเปลี่ยน นะครับ ถ้าในงานของเราจำเป็นต้องมีการต่อท่อนะครับอันนี้อาจจะไม่สวยนะครับก็คือตอกไม่ตรงนะครับและคราวนี้การเชื่อมนะครับเราสามารถเชื่อมด้วยหัวเชื่อมตัวนี้นะครับที่เป็นท่อคู่นะครับเป่าตรงนี้นะครับแล้วเราก็เชื่อมนะครับเราก็มีไอ้ฟลักน้ำยาตัวนี้นะครับ เราก็มีฟลัก ผงประสานเงินตัวนี้นะครับ แตะที่ตัวลวดเชื่อมนะครับแล้วเราก็ใช้หัวเป่าพ่นตัวนี้นะครับแตะกระป๋องแก๊ส เนี่ยนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ดีนะครับเพราะผมใช้เชื่อมท่อขนาดท่อทองแดงขนาดครึ่งนิ้วอะครับก็มีในคลิปอยู่แล้วนะครับก็จะเชื่อมเป่าได้ดีนะครับท่อคู่ถ้าถ้าใช้ท่อเดี่ยวเนี่ยความร้อนอาจจะต้องเป่านานหน่อยนะครับนานนานพอสมควรเลยนะครับแต่เป็นท่อคู่เนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับพอแดงรอบๆแล้วเราก็เชื่อมประสานนะครับอันนี้ก็สำหรับเชื่อมท่อแอร์ได้นะครับนี่นะครับตัวนี้ อันนี้ก็คือแนวเชื่อมนะครับที่ได้จากท่อคู่ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเกลียวสองหุ่นนะครับเกลียว บี เอส พี นะครับทองเหลืองก็เอามาเชื่อมนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นท่อหุ้มเราสามารถซื้อได้ทั้งเป็นม้วนและเป็นแบบเป็นเส้นนะครับ เส้นหนึ่งก็จะยาวสองเมตรนะครับ แล้วแล้วแต่ร้านนะครับ อันนี้เราซื้อมาซ่อมตรงท่อก่อนที่จะเข้าคอมเพรสเซอร์ บางทีแบบ ที่หุ้มไว้มันหลายปีแล้วนะครับ แล้วมันหลุดล่อนไปจากตัวเนี้ยนะครับ จากตัวเทปพันตัวเนี้ยนะครับ เราก็สามารถซ่อมบำรุงได้โดยการที่ว่าเรากรีดตัวเนี้ยเอากรรไกรตัดเลยนะครับ ผ่าครึ่งไปเลย เราเห็นแอร์บ้านเราช่วงระหว่างตรงเข้าคอมเพรสเซอร์นะ ตรงนั้นมันล่อนหลุดไปหมดแล้วนะครับ ที่หลุดจากกล่องมาออกจากกล่องมาแล้วเปลือยให้เห็นก่อนเข้าคอมเพรสเซอร์นะครับ ถ้าเราเห็นสภาพมันเสื่อมสภาพมากแล้ว เราก็สามารถซ่อมบำรุงได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือตัดตัวนี้แล้วเราก็จะประสานด้วยกาวตัวนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแอโรซีนของอันนี้นะครับ ก็เป็นอันนี้ก็เป็นกาวกระป๋องนะครับสำหรับใช้กับท่อตัวนี้นะครับ เวลาเราเอากรรไกรตัดยาวๆนะครับ แล้วก็ติดด้วยตัวนี้นะครับ ทาสองข้างแล้วก็ติดเข้าไป นะครับ อันนี้ก็คือกาวที่ใช้นะครับ ก็อันนี้เกี่ยวกับเรื่องการซ่อมบำรุงนะครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มแวคคัมนะครับ อันนี้ต้องมีนะครับ ปั๊มแวคคัมตัวนี้ เนี่ยนะครับ อันนี้แบบ stage เดียวนะครับ อันนี้ปั๊ม vacuum ตรงนี้ก็ต้องมีนะครับ ถ้าจะทำแอร์เองนะครับ หรือว่าซ่อมบำรุงแอร์เองเนี่ย เราจำเป็นต้องมีตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ stage เดียวนะครับ ครับ ส่วนอันนี้ก็คือถังน้ำยาแอร์นะครับ ที่จำเป็นต้องมีถ้าเราทำเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของรถยนต์ หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ อันนี้ก็เป็นของแอร์บ้านรุ่นใหม่ก็คือ R ใช้น้ำยา อาร์ สามสิบสอง ส่วน ยี่สิบสอง นี่ก็ยังมีใช้อยู่นะครับ พอดีแอร์ที่บ้านยังใช้ อาร์ ยี่สิบสอง อยู่นะครับ ก็เลยต้องไปหาซื้อมา แต่เขาก็เลิกผลิตไปแล้วนะครับ แอร์ปัจจุบันนี้ อาร์ ยี่สิบสอง นี่เขาก็ไม่มีแล้วนะครับ มีแต่เป็นตัวใหม่คือ อาร์ สามสิบสอง นะครับ อันนี้ผมก็เติมมาสองกิโล อันนี้เติมมาหนึ่งกิโลนะครับ อันนี้ก็เติมมาสองกิโลเหมือนกันนะครับ อันนี้จะถูกหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ราคาก็จะสูง สูงกว่าตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นถังเจ็ดโลนะครับ อันนี้ก็เป็นถังเจ็ดกิโลนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นถัง สิบสามจุดหก กิโล นะครับ ก็อยู่ที่บรรจุถังขนาดเท่ากันครับ แต่ว่าอยู่ที่การบรรจุนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ